สวัสดีค่ะทุกคน Milk Merrygirl นะคะ หน้าร้อนนะคะก็มาถึงแล้วนะคะไหนจะเจอทั้งรังสีความร้อนจากแดดนะคะก็ยังมีฝุ่นควันและมลภาวะที่ทำร้ายผิวหน้าของเราอีกนะคะ ถ้าดูแลไม่ดีเนี่ยผิวของเราก็อาจจะเกิดริ้วรอยสิวนะคะ จุดด่างดำผิวคล้ำเสียได้นั่นเองนะคะ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะทุกคนเพราะว่าคลิปนี้นะคะมิวมีครีมตัวหนึ่งที่มิวใช้นะคะแล้วก็มีความว่าดีงามมากมารีวิวให้ฟังนั่นเองนะคะ แถมตัวนี้นะคะก็ยังเป็นตัวดีตัวเด็ดตัวดังใน TikTok นั่นเองนะคะทุกคนนั่นก็คือ Hyada Essential Cream นั่นเองนะคะทุกคนตัวนี้จะบอกว่าเป็นเนื้อเจลครีมนะคะที่มีสีขาวแล้วก็มีสารสกัดจาก Iris Complex นะคะช่วยทำความสะอาดผิวจากแบคทีเรียนะคะแล้วก็ดูแลเรื่องของความมันนะคะแล้วต้นตอแห่งการเกิดสิวริ้วรอยจุดด่างดำต่างๆนะคะช่วยลดการเกิดสิวไปในตัวนะคะแล้วก็รวมไปถึงช่วยกระชับรูขุมขนนะคะรอยดำรอยแดงให้จางลงด้วยนั่นเองนะคะแล้วก็มีพรีไบโอติกนะคะทุกคนที่เป็นสารสกัดจากแพลงก์ตอนนะคะช่วยฟื้นฟูผิวให้ดูแข็งแรงขึ้นไปอีกนะคะให้ผิวหน้าของเราเนี่ยดูเนียนสวยสดใสดูสุขภาพดียิ่งขึ้นผิวก็จะดูเด็กลงนะคะทำให้เรามีความมั่นใจเวลาแต่งหน้าแล้วก็ออกไปเจอผู้คนนั่นเองนะคะตัวกล่องนะมาเป็นแบบสีแดงขาวแบบนี้เลยนะคะเจลครีมนะคะเขาก็มาในปริมาณสิบมิลลิลิตรนั่นเองนะคะทุกคนพอเปิดมานะคะก็เป็นกระปุกครีมแบบนี้นั่นเองนะคะเป็นสีขาวๆแบบนี้เลยนะคะพอเปิดออกมาก็จะเจอแผ่นกั้นเนื้อครีมแบบนี้ทุกคน จะเป็นแผ่นกั้นเนื้อครีมแบบนี้ทำให้ครีมเลอะตอนที่เราใช้นั่นเองพอเปิดมาจะเจอเนื้อครีมอยู่ข้างในแบบนี้เลยซึ่งก็คือใช้จริงนั่นเองนะคะทุกคนเออเป็นสีขาวๆขุ่นๆแบบนี้นะคะตัวเนื้อครีมเขาก็จะเป็นลักษณะเป็นเจลครีมเป็นแบบประมาณนี้เลย เนื้อนุ่มเนียนๆนะคะแล้วก็เป็นเนื้อเจลกึ่งครีมซึ่งแบบหลังทาไปก็มีความว่าเกลี่ยง่ายด้วยนะคะหลังทานะคะมีความชุ่มชื้นขึ้นมาแบบทีเดียวแต่ว่ามันไม่เหนียวเนอะหนะด้วยนะคะเพราะเขาเป็นเนื้อเจลกึ่งครีมที่มิวคือแบบชอบมาก love มากนะคะเนื้อแบบนี้นะคะบอกก่อนนะคะว่าสภาพผิวของมิวก็จะเป็นผิวผสมค่อนไปทางมันนั่นเองนะคะก็คือจะเป็นแห้งบริเวณหน้าแก้มช่วงหน้าแก้มแล้วก็จะมันบริเวณ T-zone แบบนี้นั่นเองนะคะสำหรับวิธีใช้ตัว Hyada Essential Cream ตัวนี้นะคะมิวก็จะใช้หลังที่มิวอาบน้ำล้างหน้าเสร็จนะคะแล้วก็ทาโทนเนอร์ไปก่อนนะคะแล้วก็ทาเซรั่มไปจากนั้นก็ตามด้วยครีมตัวนี้นั่นเองนะคะหรือว่าใครไม่มีครีมตัวไหนก็สามารถทาครีมตัวนี้ได้เลยนะคะทุกคนโดยที่จะหยิบออกมานะคะประมาณหนึ่งบาทอะไรเงี้ยนะคะเอามาแปะที่กลางฝ่ามือนะคะแล้วก็ warm warm ฝ่ามือแล้วก็นาบไปที่บริเวณหน้าหน้าแก้มข้างแก้มนะคะแล้วก็บริเวณหน้าผากนั่นเองนะคะทุกคนแล้วก็นวดนวดให้เข้ากันนะคะหรือว่าจะใช้เป็นแบบจุดห้าจุดแล้วก็เกลี่ยได้เลยนะแต่มิวถนัดแบบแรกมากกว่านะคะทุกคนจะทำให้เนื้อครีมมันก็เข้ากับหน้าแล้วก็ซึมเข้ากับหน้ามากกว่านั่นเองนะทุกคนก็แล้วแต่ทุกคนจะถนัดเลยนะคะก็สามารถใช้ได้ทั้ง กลางวันนะคะ แล้วก็ตอนที่อาบน้ำเสร็จตอนเย็นนั่นเองนะคะ โดยที่ตอนกลางวันเนี่ยมิวก็จะใช้ Hyada ครีมตัวนี้เสร็จนะคะ แล้วก็ทาต่อด้วยครีมกันแดดนั่นเองนะหรือว่าตอนคืนเราก็สามารถใช้ Hyada ตัวนี้เสร็จแล้วก็ตามด้วยมาสก์หน้าหรือว่า sleeping mask ก็แล้วแต่เลยนะคะทุกคนจากที่มิวทาไปนะคะ ก็ไม่มีความว่าเหนียวเนอะหนะจริงๆนะผิวก็ยังมีความนุ่มชุ่มชื้นเล่นแสงแล้วก็ดูอิ่มน้ำด้วยนั่นเองนะคะ ไม่เป็นคราบไม่เป็นขุยซึมไวนะคะ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าสิวมันขึ้นเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยเลยนะคะ รวมไปถึงผิวหน้าก็รู้สึกว่าดูชุ่มชื้นขึ้น แต่งหน้าง่ายขึ้นกว่าแต่ก่อนมากๆเลยนะคะทำให้แต่งหน้าติดทนนานมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เพราะว่ารูขุมขนก็จะดูรู้สึกว่ากระชับขึ้นแล้วก็หน้าเนียนขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยเป็นสิวนั่นเอง แต่ในส่วนของจุดด่างดำอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะต้องรอดูกันอีกต่อไปนะ เพราะว่าเขาไม่ได้สามารถที่จะช่วยลดจุดด่างดำอะไรภายในกระปุกเดียวนั่นเองนะทุกคนก็จะต้องทดลองดูกันต่อไปค่ะ แต่โดยรวมนะคะมิวถือว่าในเรื่องสิวเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเอาอยู่เลยทีเดียวนะคะ กับ Hyada Essential Cream นั่นเองนะคะทุกคนก็เหมาะสำหรับคนที่มีผิวมันนะคะ หรือว่าไม่อยากให้สิวมันเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ ก็คือตัวนี้จบครบในตัวเดียวนะคะ ลดทั้งสิวแล้วก็รอยดำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะจ๊ะแถมตัวกระปุกนะคะก็ยังสามารถพกพาไปไหนได้สะดวกอีกด้วยนะเพราะมีความเล็กมากๆเลยนั่นเองนะคะส่วนใครที่อยากได้ตัว Hyada Essential Cream นี้ไปลองใช้นะก็สามารถติดต่อนะคะ แล้วก็สอบถามข้อมูลไปทาง ไลน์ของเขาได้เลยนั่นเองนะคะทุกคนเดี๋ยวทิ้งช่องทางการติดต่อไว้นะจ๊ะแล้วก็จะบอกว่ารีวิวนี้นะคะ ก็เป็นความคิดเห็นของมิวเท่านั้นนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่เกิดกับผิวมิวสภาพผิวของมิวแล้วก็ความรู้สึกของมิวเท่านั้นนะคะทุกคนก็เอาไปเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในการตัดสินใจซื้อสำหรับครีมตัวนี้นั่นเองนะคะทุกคนแต่นอกเหนือจากครีมที่ดีแล้วนะคะ ทุกคนก็ต้องดูแลตั้งแต่ผิวภายในยันภายนอกนะคะ ทุกคนเลือกกินอาหารดีๆนะคะนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ดื่มน้ำเยอะๆ แล้วก็ล้างหน้าทำความสะอาดผิวให้ดีด้วยนะคะทุกคนไม่ใช่ว่าใช้ครีมตัวเดียวแล้วมันจะหายนะคะสำหรับวันนี้นะคะมิวก็ลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องช่องนี้ด้วยก็แล้วกันนะคะทุกคนมิ Merrygirl ค่ะแหละบ๊ายบาย